สวัสดีครับ คุณครู
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้โห
เออเออครูฮะเก็บเก็บเก็บอาการนิดนึงครับเก็บอาการนิดนึง
ครับผม
ครับ
อ่าพวกอ่าพวกเราพวกเราทุกคน
สวัสดีนะคะสวัสดี
อ่ะ
สวัสดีอาจารย์ใหญ่
สวัสดี
ไอ้ครูใหญ่
ยังไม่ตายค่ะ
ครูใหญ่
อ๋อนี่ครูใหญ่
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยว่าพี่ส่งรุ่นใหญ่แล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
เจอคุณครูนี่ใหญ่กว่าพี่ส่งเยอะเลย
เอออะไรใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่จะถามครูนิดนึง
ว่าว่า
ว่าคุณครูเนี่ยสอนที่โรงพยาบาลหรือสอนที่โรงเรียน
ไอ้ เขาเป็นครูเขาเป็นครูเขาต้องสอนที่โรงเรียน
โรงเรียนสิ
เอาเหรอ
โรงพยาบาลเนี่ยให้นักศึกษาแพทย์เข้ามาสอนอ่าครูครับ
อ๋อ
ค่ะ
ปกติยืนสอนหรือว่านอนสอนครับ
ก็ต้องยืนสิ
เออ
อ่า
สุดยอด
เออ
คุณพูดได้ยังคะ
ได้ค่ะ โอ้โหขึ้น
ฮะ
คุณครู
อ่ะครูพูดได้ยังคะ
คุณครูลงมาก่อน
อ๋อ
คุณครูจะขึ้นไปไหนเออลงมาก่อนค่ะ
ไม่ขึ้นนะคะ ลงค่ะ เป็นคนชอบลงอยู่แล้วรู้ บ้าจริง บ้าจริงเชียว
สุดยอด
นี่นี่เห็นขาไม้นึกว่าอาโกโก้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยครูจริงปะเนี่ย
อะไรนะคะ
น้ำลายเยิ้มเลยขึ้นสุดลงสุดด้วย
ขึ้นสุดลงสุดเป็นโจอีบอย ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
โอ้ลีลาแบบนี้เดี๋ยว
ค่ะ
เป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์เหรอฮะ
ค่ะ
เริ่มสอนนาฏศิลป์มาตั้งแต่เริ่มเป็นครูเลย
ไม่ค่ะ เป็นคุณครูภาษาไทยมาก่อนห้าปี
ครับ
อ๋อ
สอนภาษาไทยห้าปี
อ๋อคุณลิลลี่
เสร็จแล้ว
เหมือนคุณลิลลี่
ครูนาฏศิลป์ตายค่ะ
ฮะ
เรื่องเรื่องจริงไม่โกหก
ไม่นี่
จริงเหรอ
ค่ะ
เขาตายนี่คือเราไปวางยาพิษเขาหรือยังไงฮะ
จะบอกว่าหนูฆ่าก็ไม่ใช่นะคะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
แล้วนางหิวแคบหมูก็แกะแคบหมูให้นางกินอ่ะ
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองถุงหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
พอนางกินไปปุ๊บสำลักแคบหมูไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
เฮ้ย
คือนางเขาเรียกว่าปอดไม่ค่อยดี น้ำท่วมปอดไอ
อ่า
หนูไม่รู้ฆาตกรรมนะเอาจริง
อืม
ๆแล้ว
อืม
อ่า
พอกินเสร็จแล้วอ่ะก็ยังทำงานอยู่ได้สักพักนางไอ นางไอแคบหมู นางบอกว่าไอแคบหมู เอ๊ะแคบหมูกูหรือเปล่าเราก็คิดในใจใช่ไหม
อ่าฮะ
มันไม่น่าจะใช่จริงๆว่านางถึงเวลาของนางจริงๆ
ฮะ
นางอาจจะไป
ครับ
คุณครูพูดใส่ไมค์หน่อยค่ะพวกหนูไม่ได้ยินอ๋อ
จริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ
สรุปแล้วคุณครูฆ่าเขาด้วยแคบหมูเหรอคะ
ไมค์มันเล็กไปก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะ
อ่า
ไม่เพราะว่า ตัวเราใหญ่ไงตัวเราใหญ่เวลาถือไมค์ก็ดูเล็ก
นี่ถ้าได้ไมค์นี้นะโอเคเลยนะคะ
แล้วเป็นคุณครูมากี่ปีแล้วครับ
อะ เป็นคุณครูมาตกแปดปีเกือบจะสิบปีแล้วค่ะ
โอ้แปด
สอนชั้นไหนคะ
สอนตั้งแต่ปหนึ่งยันมสาม
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ปกครองเคยมาเอาเรื่องเราที่โรงเรียนไหมคะ
เอาเรื่องอะไรหอม
เอาเรื่องอะไรเป็นครู
เอาเรื่องดีๆของบุตรหลานเนี่ยมาปรึกษา
อ๋
อ๋
คุณครู
อ
อ
เออ
เคยมาเมาเคยเมากันเคยมาเอากันผู้ปกครองอ่ะ
เออ กับผู้ปกครอง
เคยเอากับผู้ปกครองอยู่
เฮ้ยเอาเอา
อ่ะเอาอะไร
เอาอะไรเอาอะไร
ไม่ เคย
เอาอะไร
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 เดี๋ยวเดี๋ยวขยายขยายความหน่อยพูดสั้นไปนิด
เคยเคยเอาเรื่องมาคุยกันกับผู้ปกครอง
อ๋อ
อ๋
อยู่ค่ะ
อ๋อปรึกษา
อ
อืม
กัน
เออเออค่อยชั่วหน่อย
ไม่ชัวร์นะคะ
เออนึกว่าเหมือนพี่คิดอยู่ในหัวตลอดเวลา
เอ
พี่พี่อย่าคิดทะลึ่งจริง
อ อ่ะคุณครูเป็นมาแปดปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีใครบอกว่าร้องเพลงเพราะไหมคะ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาร้องเพลงก็ไม่ค่อยได้ถามใคร
ร้องคนเดียว
ฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึงแล้วแต่
อ๋อ ทำไมครูดุจังวะ
เดี๋ยว
ครูดุจัง
ค่ะ
เวลาเวลาครูร้องอ่ะ
เอาน้ำลายไหล
ค่ะ
เขาเขานั่งอยู่หรือเขาเดินหนี
ก็มีนั่งบ้างเดินบ้างค่ะก็อาจจะหิวก็ลุกไปกินข้าวอะไรอย่างงี้เออ
โอเค
นักเรียนนักเรียนเคยฟังครูร้องเพลงไหม
แล้วก็สอนนะสิก็ร้องเพลงให้ฟังบ้างเขาก็ต้องสอนดนตรีด้วยอะไรอย่างนี
อ๋อสอนดนตร
ครับ
ี
้เคาะเคาะให้นางฟังส่วนมากก็เคาะอย่างเดียว
อ่า
เคาะไม้เฮ้ยหยุดสิหยุดหยุดหยุดอย่างเดียว
อ่า
ปาเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้สอนอะไรมากค่ะ
อ่า
อ่าแล้วนึกยังไงมาสมัครรายการนี้คะ
ค่ะที่นี่เขาบอกว่าร้องแล้วได้เงิน
ครับ
อ่า
ก็เลยมา
ฮะ
อยากได้เงิน
เพราะว่า อยากได้เงิน
เอาเงินไปทำอะไร
ผ่านนมอีกข้างหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนได้ข้าง
อ้า
ไอ
เดียว
้
คุณนิกกี้ฮะดูทรง
ครับ
ค่ะ
จะร้องเพลงพอไหมเออ
ครูอ้นแล้วเป็นไงบ้าง
ครูร้องดีแน่นอนเพราะว่าครูเนี่ยสอนนาฏศิลป์มาด้วยก็จะมีเทคนิคเรื่องลูกคอเนี่ยครูทำได้อยู่แล้ว
อืม อืม
อ่าฮะ
ผมมั่นใจว่าครูร้องเพราะแน่นอนดูจากการถือไมค์และการออกลูกคอแก แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อ๋อ
แน่นอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอน
คุณครู
ค่ะ
ไหนดูลูกคอสิ
อ่าเห็นไหมดูจากลูกคอดูจากลิ้นครูเนี่ยแน่นอน
ใช่
คือเคยเด็กแน่นอน
สอนกระดกลิ้นสอนกระดกลิ้น
สอนว่าร้อง
ไม่
อ่า
เพลง
นี่บอกครูอ้นไว้ก่อนเลยนะ
โอ้
เมื่อสักครู่เนี่ยนิกกี้เขาบอกว่าคุณบัดดี้ก็ร้องเพลงดีแต่ว่าถอยหลังตกโดนฉีดยาไปเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ฮะ
เอ้
อ่า
ย
ห้ามเข็น
ห้ามเข็นสิห้าม
อ้าว
ห้ามเข็น
เข็น
จะมาตีเลย
โกงนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ห้ามถูกเลยวันนี้เนี่ยคุณครูจะต้องมาห้ำหั่นกับนักเรียน
เออ
อ่า
อ่า
ซึ่งนักเรียน
เออ
หล่อนหนีเรียนมาเหรอ
ร้องดีมาก นี่ดูชี้หน้าด่านักเรียน
หล่อนหนีเรียนมาเหรอ ฉันจะโทรแจ้งฝ่ายปกครองมารับหล่อน
อ่า
สอนเหรอนี่นี่
อ่า
ค่ะ
นี่ถ้าเขาหนีเรียนเราก็หนีสอนมาแหละ
เจ้านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้วันนี้วันอาทิตย์ไงเออวันนี้วัน
เออ
อ่า
อาทิตย์โอเคโรงเรียนหยุด
วันหยุดวันหยุด
อ่าวันหยุดวันหยุด
ร้องให้ดีอย่าตกมันในรายการนี้
ไปคนไม่คนนะไม่ใช่ช้าง
คน เออไม่ใช่มันสำปะหลัง
เออ เออ
เอา